สวัสดีครับเรื่องเด็ด 7 ยับกับช่องของ Hattrick Hero ในวันนี้นะครับขอนำเสนอเรื่องราวแบ็กจอมบุกแห่งทัพจิ้งจอกเจมส์ จัสติน จากปีก่อนนะครับที่เลสเตอร์ซิตี้เนี่ยประสบปัญหาแบ็กตัวหลักอย่างริคาโด เปเรล่าบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าฉีกขาดนะครับทำให้ต้องปิดเทอมยาวไปเมื่อปลายซีซั่นก่อนทำให้เลสเตอร์เนี่ยต้องรีบหาตัวแทนมาแก้โดยด่วนนะครับเพราะว่าในตอนนั้นเลสเตอร์กำลังอยู่ในช่วงลุ้นทำแต้มไปเตะในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับแถมเปเรล่าเนี่ยก็อยู่ในฟอร์มที่ดีมากๆในตอนนั้นผมเชื่อว่าแฟนเลสเตอร์นั้นกังวลเป็นอย่างมากและพอทีมเนี่ยประสบปัญหาขาดแบ็กตัวหลักไปทำให้เบรนแดน โรเจอร์ก็ต้องดึงแบ็กจากทีมสำรองขึ้นมาครับ และคนที่เข้ามาแทนเนี่ยก็คือเจ้าหนูเจมส์ จัสตินคนนี้ครับเขาเล่นในทั้งแบ็กซ้ายและก็แบ็กขวาโดยจัสตินคนนี้เนี่ยเป็นแบ็กที่รูปร่างสูงใหญ่ครับสูงถึง183เซนติเมตรซึ่งถ้าเทียบกับแบ็กเนี่ยก็ถือว่าสูงพอสมควรเลยนะครับเป็นแบ็กที่รูปร่างที่ดีแถมมีความเร็วแต่ข้อเสียของเจมส์ จัสตินคนนี้เนี่ยคือเกมรับยังต้องปรับอีกเยอะนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยถนัดเกมรุกซะมากกว่าโดยช่วงที่เขาขึ้นมาในช่วงแรกเนี่ยเขาถูกวิจารณ์พอสมควรนะครับว่าดีไม่พอที่จะมาแทนที่ของเปเรล่าแต่เอาจริงๆก็ควรจะต้องเข้าใจนะครับว่าเจมส์ จัสตินคนนี้เนี่ยเพิ่งจะมีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกเป็นปีแรกเท่านั้นเขายังเป็นแค่แข้งดาวรุ่งคนหนึ่งเท่านั้นและสิ่งที่สำคัญอีกอย่างคือเขาต้องการเวลาในการปรับตัวซึ่งเขาก็ฟอร์มดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจากการถูกวิจารณ์กลายเป็นคำชื่นชมเขาเนี่ยก้มหน้าก้มตาฝึกฝนจนกลายเป็นกำลังหลักสำคัญของทีมและในปีนี้เจมส์ จัสตินยึดตัวจริงของทีมได้และถูกจับเล่นหลากหลายตำแหน่งเลยทีเดียวนะครับทั้งแบ็กซ้ายแบ็กขวารวมไปถึงเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวข้างในแผนหลัง3ก็เล่นมาแล้วและในปีนี้ครับ 2020 ถึง 2021 นั้นเจมส์ จัสตินลงไปแล้วถึง31เกมในทุกรายการทำไป3ประตูกับอีก2แอสซิสต์ ซึ่งเจมส์คนนี้นะครับกำลังเล่นได้อย่างมั่นใจอย่างมากแต่น่าเสียดายครับที่จู่ๆเจมส์ จัสตินนั้นต้องมาเจอกับอาการบาดเจ็บที่สุดร้ายแรงเหมือนกับริคาโด เปเรล่าเมื่อปีก่อนเลยครับทางด้านของเจมส์ จัสตินนั้นเอ็นไขว้หน้าฉีกขาดจนต้องพักยาวประมาณ8เดือนเอาง่ายๆคือปิดเทอมยาวแล้วนะครับปีนี้หมดสิทธิ์ลงเล่นแล้วสำหรับเจมส์ จัสตินซึ่งถือว่าน่าเสียดายอย่างมากแต่ก็ยังถือว่าโชคดีสำหรับเลสเตอร์อยู่เหมือนกันนะครับเพราะทางริคาโด เปเรล่าที่เจ็บไปนานเนี่ยตอนนี้กลับมากันแล้วนะครับรวมถึงมีนักเตะอย่างกาสตันเย่ที่ดึงเข้ามาใหม่แล้วก็ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจอย่างมากและก็ยังมีเจ้าหนูลุคโทมัสและก็เดนิเอลอาร์มาตี้ที่ยังพร้อมลงสนามแทนได้ทุกเมื่อ และในวันนี้ครับผมจะพาไปรู้จักกับเจมส์ไมเคิลจัสตินขอก่อนอายุ 23 ปีในวันที่ 23 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ เขาเกิดที่เมืองลูตันนะครับแล้วก็เข้าสู่อะคาเดมี่ของลูตันตั้งแต่อายุ 7 ขวบครับ โดยเขาคนนี้มีความหลงใหลในเกมลูกหนังอย่างมากนะครับ ถึงแม้ว่าลูตันทาวน์ทีมบ้านเกิดของเขาเนี่ยจะไม่ได้เป็นสโมสรที่ใหญ่ และก็ประสบความสำเร็จอะไรมากมาย แต่เจมส์จัสตินคนนี้มักจะเข้าไปชมเกมที่เคนนิวอชโรดที่สนามรังเหย้าของลูตันทาวน์กับครอบครัวและก็เพื่อนๆอยู่เสมอ ถึงแม้ว่าสนามแห่งนี้ครับจะจุคนได้เพียงแค่ 1356 คนเท่านั้น แต่มันก็เป็นบรรยากาศที่แสนอบอุ่น และจากวัยเด็กที่เขาได้ไปสัมผัสและก็ซึมซับบรรยากาศนั้นทำให้เขาเนี่ยได้มีแรงบันดาลใจในการฝึกฝนทักษะฟุตบอล จนสามารถเข้าสู่อะคาเดมี่ของทีมลูตันได้ตั้งแต่วัย 7 ขวบได้สำเร็จครับ ในตอนนั้นเนี่ยทางไมค์นิเวลครับกุนซือของลูตันทาวน์เนี่ยได้มาดูการคัดในครั้งนี้ด้วยตัวเองเลย และเขาเนี่ยก็พูดว่าอนาคตเจ้าหนูเจมส์คนนี้จะกลายเป็นยอดนักเตะของลูตัน และเขาก็ได้พูดคุยกับเจ้าหนูเจมส์คนนี้ว่าขอให้นายขยันฝึกฝนนะเจ้าหนู ในอนาคตนายจะต้องกลายเป็นยอดนักเตะอย่างแน่นอน โดยหน้าของเจมส์ครับพอได้ยินแบบนี้ครับเขาก็พยายามฝึกปรือฝีเท้ามาเรื่อยๆ แล้วก็ถูกจับเล่นมาหลากหลายตำแหน่งเลยนะครับทั้งปีกบ้างแบ็คบ้างแล้วก็กองกลางบ้าง ซึ่งเจมส์จัสตินเนี่ยจุดเด่นคือเป็นคนที่มีสปีดที่เร็วมากๆคนหนึ่งครับเขากล้าเลี้ยงกล้าตะลุยกล้าฝ่าด่านเรียกว่าใจถึงพึ่งได้มากๆนะครับโดยเจมส์นะครับเคยพาลูตันชุด U11 เอาชนะบาเยิร์นมิวนิกได้ด้วยนะครับ 3-2 ในรายการอารามาสเตอร์ในปี 2009 ซึ่งพอจบเกมนะครับทางทีมสตาฟของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยถึงกับเดินมาขอจับมือกับเจมส์จัสตินคนนี้ พร้อมกับยกนิ้วยอมรับในฝีเท้าของเจ้าหนูคนนี้เป็นอย่างมาก จนกระทั่งในปี 2015 ถึง 2016 นะครับเจมส์จัสตินในวัย 17 ปีเนี่ยได้ถูกแอนดี้อัลฟอร์ดนะครับที่เข้ามาคุมทัพแทนที่ของจอห์นสติลที่ถูกไล่ออกไป เขาเนี่ยได้มีโอกาสลงสนามกับจัสตินในยุคของอัลฟอร์ดโดยเกมนั้นเนี่ยเป็นเกมลีกทูในเกมที่ 22 ของฤดูกาลครับเมื่อ 19 ธันวาคมในปี 2015 โดยทางแอนดี้ฮาลฟอร์ดคนนี้ครับเคยคุมทางด้านของจัสตินคนนี้มากับทีมเยาวชนทีมสำรองของลูตันมาแล้ว เขารู้ฝีเท้าแล้วก็รู้มือของเจมส์จัสตินเป็นอย่างดี และเขาเข้ามาคุมทีมแทนที่ของสติลและก็ส่งเจมส์คนนี้มาเป็นตัวสำรอง และสุดท้ายนะครับเจมส์เนี่ยก็ไม่ทำให้ฮาลฟอร์ดผิดหวังนะครับเขาลงมาเป็นตัวสำรอง และก็มีส่วนช่วยครับพาลูตันเนี่ยบุกไปชนะเอ็กซิเตอร์ได้ถึงถิ่นเซนต์เจมส์พาร์ค 3-2 นะครับแต่ว่านั่นเป็นเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นที่เขาได้รับโอกาสการลงสนาม แต่ว่าเจมส์จัสตินก็ไม่ได้น้อยใจนะครับเขามุ่งมั่นและก็ฝึกฝนเช่นเคย หลายคนอาจจะคิดใช่ไหมครับว่าเซนต์เจมส์พาร์คนี่มันสนามนิวคาสเซิลนี่หว่าอ๋อมันเป็นสนามของเอ็กเซเตอร์เหมือนกันครับชื่อเหมือนกันแต่คนละสนามนะครับอย่างที่บอกไปครับเขาไม่ได้น้อยใจ เขามุ่งมั่นและก็ฝึกฝนเช่นเคยจนกระทั่งถึงปี 2016 ถึง 2017 นะครับนาธานโจนส์ครับเข้ามาคุมทีมในช่วงของต้นมกราคมในปี 2016 แล้วก็ให้โอกาสเจมส์จัสตินคนนี้ลงเล่นมากขึ้นฤดูกาลนี้เนี่ยเจมส์จัสตินลงไปถึง 33 เกม เขาลงเล่นกับแนวรับอย่างสตีเฟนโอดอนเนลนะครับแดนพอตโจนาธานสมิธจอห์นนี่เมอร์ลินและก็สกอตเคิร์ชเบิร์ตได้เป็นอย่างดีและปีนี้ครับผลงานของเจมส์จัสตินโดดเด่นอย่างมากและเขาช่วยให้ลูตันทีมนี้จบที่ 4 จนได้โควต้าเพลย์ออฟขึ้นสู่ลีกวันแต่น่าเสียดายครับที่ลูตันเนี่ยดันไปแพ้ต่อแบล็กพูลในรอบเพลย์ออฟแต่ถึงแม้ว่าทีมเนี่ยจะไม่ได้เลื่อนชั้นในปีนี้แต่ว่าทางเจมส์จัสตินเนี่ยก็คว้ารางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมของทีมไปครองได้สำเร็จในปีนั้นและพอมาถึงปีต่อมาครับเจมส์จัสตินขยับมาใส่เบอร์ 2 ของทีมเขาเล่นได้มั่นใจมากกว่าเดิมและฟอร์มของเขากำลังดีอย่างมากแต่จู่ๆครับเจมส์จัสตินมาเจอกับปัญหาอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าทำให้เขาต้องพักยาวและก็ในปีนั้นลงเพียงแค่ 15 เกมเท่านั้นแต่ถึงยังไงครับจัสตินคนนี้ก็ได้เลื่อนชั้นไปเล่นในลีกวันเพราะว่าในปีนั้นเนี่ยลูตันจบที่ 2 ของตารางนั่นเองครับจนกระทั่งปีต่อมาครับทางด้านของเดวิดวิลกินสันครับเจ้าของทีมลูตันเนี่ยทำการเสริมทัพเต็มที่นะครับไม่ว่าจะเป็นแอนดรูชินี่มาจากเบอร์มิงแฮมครับแมตต์เพียร์สันมาจากบาร์นสลีย์ซอนนี่แบรดลีย์มาจากไพรมัสคาเซนกาลูลูมาจากซันเดอร์แลนด์จอชมองเคอร์มาจากบาร์นสลีย์เรียกว่าเสริมทัพเต็มที่จริงๆนะครับและก็หนึ่งกำลังหลักอย่างเจมส์จัสตินก็กลับมาฟิตเต็มที่ฟิตเต็มถังในฤดูกาลนี้ถึงแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมครับนาธานโจนส์เนี่ยออกไปเมื่อมกราคมและก็เป็นมิกฮาฟอร์ดนั้นมาคุมทีมแทนแต่นั้นไม่ใช่ปัญหาครับเพราะว่าเจมส์จัสตินคนนี้ครับลงไปถึง 42 เกมทุกรายการแล้วก็โชว์ฟอร์มดีมากๆเลยนะครับในฤดูกาลนี้เขาพาทีมลูตันทีมนี้สามารถคว้าแชมป์ลีกวันได้สำเร็จรวมถึงคว้ารางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมครับของลีกประจำเดือนพฤศจิกายนในปี 2018 ไปด้วยนะครับแล้วก็ติดทีมยอดเยี่ยมของ PFA ของลีกวันในปี 2018 ถึง 2019 ไปด้วยสำหรับเจมส์จัสตินคนนี้ และจากฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของเจมส์จัสตินกับลูตันในปีนี้ครับทำให้ผลงานเนี่ยไปเข้าตาของวิลเลียมจอห์นสวอลครับสุดยอดแมวมองนักปั้นแห่งเลสเตอร์ซิตี้เข้าให้และท้ายที่สุดนะครับทางด้านของวิลเลียมจอห์นสวอลคนนี้นำข้อมูลของเจ้าหนูเจมส์จัสตินไปเล่าให้กับเบรนแดน ร็อดเจอร์ฟังและท้ายที่สุดครับเจ้าหนูเจมส์คนนี้ได้ย้ายเข้ามาสู่ถิ่น King Power ในตลาดซัมเมอร์ปี 2019 ด้วยค่าตัว 6.7 ล้านยูโรนะครับพร้อมกับสัญญา 5 ปีในที่สุดโดยเขาเนี่ยถูกจับไปเล่นกับทีมสำรองก่อนในช่วงแรกของปี 2019 ถึง 2020 นะครับจนกระทั่งเลสเตอร์เนี่ยประสบปัญหาแบ็กเจ็บครับริคาโด เปเรล่าเจ็บสุดท้ายครับเขาถูกดันขึ้นมาและก็ได้รับโอกาสเป็นตัวจริงของเลสเตอร์ในช่วงปลายฤดูกาลที่ผ่านมาและเจมส์จัสตินคนนี้ทำผลงานดีมาเรื่อยๆจนกระทั่งมาเจอกับอาการบาดเจ็บหนักที่หัวเข่าจนต้องปิดเทอมยาวไปอย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวของเจ้าหนูเจมส์จัสตินนะครับชื่นชอบเจ้าหนูคนนี้หรือเปล่า ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมแต่ก็น่าเสียดายที่แหมเจ็บไปนะครับแต่ก็ต้องบอกนะครับว่าเลสเตอร์ก็มีตัวแทนมาเหมือนกันครับริคาโดเปเรล่ามาแล้วอามาตี้เล่นได้แล้วก็มีลุคโทมัสแล้วก็กาสตันเย่อยู่อีกเหมือนกันนะครับชื่นชอบเขาไหมก็ลองคอมเมนต์กันมาได้แล้วกันนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวครับของแบ็คจอมบุกแห่งทัพจิ้งจอกสยามเจมส์ จัสตินเรื่องเด็ด 7 ยับกับช่องของ Hattrick Hero นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ